สวัสดีครับชาวเดสเกมเมอร์ท่านอยู่ผม gongza ครับ มาวก้าโดน nerf แล้วไหนลองไปเล่นหน่อยสิว่ามันจะโดน nerf แล้วมันจะยังเล่นได้อยู่ไหมยังเทพอยู่ไหมก็อย่าลืมกดไลค์กด sub แชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผม
และก่อนที่จะรับชมคลิปครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับ ผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์ เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปี สะดวกปลอดภัยแน่นอนครับ โดย Termcodegame นะครับ รับเติมเกม Overwatch 2 ด้วยนะครับ โดยจะมีโปรโมชั่นให้เลือกทั้ง 2 แบบนะครับ แบบ 1 คือ ID และ Password และแบบที่ 2 แค่ UID เท่านั้นครับ โดยไม่ต้องให้รหัสผ่านนะ บอกได้เลยว่าคุ้มกว่าเติมเองแน่นอนครับ และนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับ ไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับ และฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับ บริการฉับไวใส่ใจลูกค้า ทักหาเพจ Termcodegame ได้เลย ลิงก์อยู่ใต้ description ครับ อย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
มาผมเข้าเกมมาแล้วครับ มาวกานะครับก็จริงๆเป็นตัวละครที่นะตอนนี้ถูก nerf ไปเยอะมากนะครับ นี่ผมก็ทำคลิปไว้แล้วล่ะว่า nerf อะไรบ้างซึ่ง nerf เกือบทุกอย่างเพิ่ม cooldown ลดการเพิ่มเลือดนู่นนี่นั่นครับก็ พอสมควรแหละเดี๋ยวลองเล่นดูว่ายังเล่นได้อยู่ไหมนะครับผม มาครับ let's go ลุยกันครับกับมาวกาที่ถูก nerf แล้ว เกราะที่หายไป50จะมีผลขนาดนั้นไหมครับมาลองดูกันแต่กระสุนหายไป50จะมีผลแน่นอน แถม ultimate ก็ไม่มีนี่แล้วด้วยนะไม่มีแบบ อะไรนะ infinity ไม่มีแล้วนะฮะ โอเค โอเค มาหน่อยมาละเพื่อน อุ้ยแล้วเพื่อนเราไปแล้วอ่ะ เราดันก่อนเราดัน point ก่อน สักทีดิเพื่อนโอ้ มันดาว เออ เอาดิเพื่อนเอา กระแทกกระแทกหนึ่งที กับตายน่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ต้องเล่นแบบ safe safe หน่อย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 อ้าว safe safe หน่อย ฮิวไม่ทัน ฟาลาอ๋อวิโดเพื่อนเล่นวิโดเหรอไม่ได้ดูเลยเนี่ย คือแบบ เล่นตอนนี้รู้สึกว่าต้องโฟกัสเกมมากขึ้นแล้วนะ ก็รู้สึกว่าโอเคโอเคเข้าใจได้ฮะ โอเค แต่ว่าเจอตัวนี่นั่นแหละมาเลยไม่ใช่แท้งแบบ มายืนวัดกันเท่าไหร่ฮะ เออ ถ้าตายแหละโอเค โอเค กระแทกหนึ่งที สวยมากเพื่อนอ่ะเมดไหมอ่ะ โอเค ไปหาเขาหน่อยแล้วกันนะฮะนี่กระแทกหนึ่งที หน่อยไหมเพื่อน โอเค โอเคถอยก่อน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  โอเคสวยมาก มาเคสไฟเรามาแล้ว ติดโล่ไงพี่ชาย ไปครับกระแทกหนึ่งที เคสไฟไหนแล้วนะ วัดกันตรงนี้แหละเพื่อนมา ไม่ต้องไปไหนแล้วพี่ชาย แต่กระสุนจำกัดแล้วนะฮะ โอเค ก็ยังเล่นได้อยู่แต่ว่า ซ่ามากไม่ได้ละ คือปกติผมเล่นอ่ะตัวเนี้ยจะวิ่งใส่เลยแบบ หนใจอ่ะวิ่งลุยวิ่งลุยไม่ได้ละไม่ได้ละ แต่จริงๆผมว่ามันก็ควรจะปรับมาประมาณนี้นะ คือตัวละครในเกมเนี้ยมันไม่ควรจะ OP เกินไปเว้ยมันควรต้องพึ่งทีมด้วยนะฮะต้องบอกอย่างนี้แล้วกัน เอ้ยกลับก่อน ไม่น่าไหว โอ้ ข้างบนยิง ฟาราเหรอ โอเคโอ้ฝั่งนู้นวิดีโอแล้วนะโอ้ย ไป ปับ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 แต่ skill นี้ก็ยัง เป็น skill ที่แบบ เป็น skill ที่ไวจริงๆนะยอมรับเลย คือแบบเคลื่อนที่ไวอ่ะกูปั๊บกูปั๊บกูปั๊บเอ้ยขึ้นบนเลยเพื่อนมาวัดกันข้างบนดีกว่า มาข้างบนดีกว่าโอ้ โอ้ ชิซุเนรัตอาจจะบอกให้ถอยเลยเพื่อน ไม่จำเป็นต้องสู้ครับ คิริโกะ พอถามเพื่อนโอเค ไปชิวๆชิวๆ ปับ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  จริงควรจะโดดใส่ ไหมหรอ ไม่โดนผมอยู่แล้วล่ะ โอ้มัน ultimate เพื่อน โอเคเพื่อนเราเอาอยู่ โอ้ รอเลยครับ กดค้างไปเลยครับพี่ชาย ไม่ยากอันนี้ไม่ยาก โอเค ฝั่งนู้นคือซับโดนยิงก็ยิ้มแล้วฮะเราก็ยิ้มละ โอ้ต้องเล่น safe ขึ้นเยอะเลยผมแบบไม่กล้าวิ่งเข้าไปแบบโง่ๆแล้วอะ แต่คลิปที่แล้วนี่ผมวิ่งโง่มากนะวิ่งใส่วิ่งใส่เลย <laughs> ศูนย์หมด โอ้โอ้โอ้พี่ชาย โอ้โอ้โอ้ โซเจอร์ โอ้ Experience Ten Quality มา ฮิวกันยังไม่ทันเลยอ่ะ โอเค น่าทำอะไรไม่ได้ปะ ใช่ โอ้ ต้องถอยก่อนต้องถอยก่อน โอเคถอยแล้วเพื่อน ไปกันแล้วครับ ยิงไป เก็บเลือดก่อน ชุบมาตายอีกรอบ โซเจอร์ โอ้ เมดเรามี อีกตัวนี้รัดแล้วมา มายิงกันตรงนี้แล้วมา อยู่ตรงนี้แล้วเพื่อนมา นั่นแหละเพื่อนสวยมาก ยังชุบอีกนะ ไหวแล้วเพื่อน น่าจะ โอเค เฮ้ยงั้นพี่ลงก่อนเพื่อนนั่งพี่ลง <laughs> โอเค แค่หนึ่งที มา ยิงไป ยิงไปหมดแม็กพอดี ยิงมายิงอันนี้ฮะยิงข้างหลังฮะ ยิงข้างหลังครับผม มาดิฮะ ตายมา โอเค ยิงให้ถูกตัวนะฮะ <laughs> โอเคเราควรจะยิงตัวหลังแหละนะครับแต่เข้าใจ เพื่อนเราก็ได้ครับผมอยู่ตรงนี้ให้ก็ได้ โอ้ โอเค ไม่ไหวเพื่อนต้องถอยอย่างเงี้ย เดี๋ยวเลือกคืนมาก่อน มันมา มันมาเอาเลยเหรอ โอ้ไม่มี ultimate ไม่มี ultimate เลย ไม่มี teammate save แล้วเพื่อนเราชุบไม่น่าได้นะ คือโซเจอร์เราหิวอะระเบิด โดนไฟ ฮิว ไปแล้วครับ โอ้ โอเค mage มา ก็อดยูเลยเหรอ โอ้ก็อดยูใส่อย่างนี้เลยเหรอ โอ้แบบ2 ultimate เลยอะ เดี๋ยวคอมเพรสเซอร์สู้ครับเพื่อเราแล้วคิซุเนะรัดไปไม่ได้ใช้ครับตายก่อนนะ ตายครับ เอา โอ้เพิ่งเห็นว่า damage ฝั่งเราคือ โอ้โห ไม่มี damage เลยอะ 5,000 กับ 13,000 อะครับก็ว่าทำไมรู้สึก damage ฝั่งเรามันเบาๆแต่จะให้ผมยิงคนเดียวก็ไม่ใช่ไง เออ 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 ผมดูคิซุเนรัตมาแล้ว เอาเพื่อน มันจะตายแล้วเพื่อน ศูนย์หมดอีก ดัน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 นะดัน ยิงไปครับถึงกับตาย ฮันโซเหรอ รถอยู่ไมไซส์ บ๊อบช่วยยิงบ๊อบช่วยยิงหน่อย ตายแหละ ไปครับ อ่ะขังอยู่นี่แหละมา เรียบร้อย ถือว่าได้อยู่ มาป่วนซับตอนหลังฮะทุกคน <laughs> ยิงไป 13,000โอ้เพื่อเรายิงไม่ได้เลยอะ แต่ก็โอเค โซเจอร์หนอ ช็อตไหนวะ อ๋อช็อตยิงหลัง ฮะ1 kill น่ะโอเคโอเคโอเค1 kill อ้าวอะไรวะ มาครับผมลุยกันต่อกับเมาก้าครับ ก็รู้สึกได้ครับว่ามันไม่ได้ OP และ เอาตัวรอดได้ไวขึ้นแล้วนะฮะก็เบาพอสมควรนะก็เข้าใจได้ก็เข้าใจได้ ก็ควรจะต้องประมาณนี้แหละฮะ ทำปกติแล้วนะโอเค แต่เขาไม่ได้ปรับเรื่อง damage เลยนะ เผื่อใครแบบสังเกตนะฮะว่าไม่มีการปรับเรื่อง damage เลยนะครับ คือเรื่อง damage ไม่ได้มีผลชัดเจนขนาดนั้นนะ คือส่วนใหญ่สิ่งที่เราเห็นกันก็คือการเอาตัวรอดที่ดีจนเกินไปต้องบอกงี้แล้วกัน หลับ ถอยก่อน โอ้โห5 ตัว แล้วเพื่อน เรา เพื่อน ฮัลโหลเพื่อน เอาเพิ่งมา โอเค เพิ่งมา ที่แม่เรียกพอดีเดี๋ยวผม <laughs> ไป หลับ โอเค ก็คือต่อไปเราก็อย่างน้อยเราก็ดีใจครับว่าเราจะได้เห็น ในส่วนของ เมาก้าน้อยลงแล้วเนาะแต่ก่อนนี่คือ ผมเชื่อว่าเห็นกันทุกวี่ทุกวันนะ เห็นทุกเกมอ่ะ แต่นี้คือน่าจะเห็นน้อยลงแล้วหลังจากการปรับครั้งนี้ฮะ เพื่อน ไม่เข้าไม่เข้า นี่กระแทกหนึ่งที เมดปะโอ้ติดอะไรอ่ะ โอเค โอ้แต่ผมปล่อย ultimate เยอะเลยนะถือว่าโอเคนะถือว่าเมื่อกี้เป็นการทำที่ผมว่าโอเคนะ เพราะว่าศัตรูต้องปล่อย ultimate เลยอ่ะ ทั้งที่มันไม่ควรจะปล่อย หน้าขางแคสซิตี้มากเลยครับ แค่สักที ตายไปหนึ่ง ก็มาดิครับพี่ชาย กระแทกทีอยู่ในนี้กันแหละเพื่อนมา แล้วผมตายดิครับนี้มาขังไว้ข้างในนี่แหละมา แล้วมันเพื่อนมันชุบน่าจะโดนแล้วนะ ฮะ3 คนอนละเวง อะไรวะ ผมทำอะไรวะ <laughs> คือติด3 คนเหรอหรือไง ใครรู้มาบอกด้วยนะ <laughs> เกือบตาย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  โอ๊ยหลับ ตายดิเพื่อนนั่นแหละ Start the engine ไปแล้ว โอเค อันนี้ตัวหนึ่งเพื่อน ได้เปล่า ช่วยไปได้ สวยมาก โอเค แต่เรื่องความแม่นก็สำคัญนี่มันต้องยิงให้แม่นนะตอนนี้นะมัน ยิงไม่แม่นก็ลำบากนะตอนนี้ ทำไมก็ได้ให้มันศัตรูติดไฟอ่ะ แล้วทุกอย่างก็จะดีเองฮะ โอเค เย้ย ตอนนี้ไม่ ultimate แล้วปะเอ้า โอเค ยิงมาก่อนยิงมาก่อนนั่นแหละ ติดไฟทุกอย่างจะดีเอง เอานึกว่าจะเดินมา sorry ครับพี่ชาย Hero Never Die มา ยิงมาฮะเรื่อยๆเรื่อยๆ กดค้างมาก่อน รถถอยตรงนี้แล้วฮะ ห้ามฮิวห้ามฮิว เราก็ยิงเรื่อยๆอยู่แล้วระยะนี้ ฝั่งนู้นยังไม่ suffer เลยปะ ฮะ เย้ย นี่ไงจริงๆด้วยนะ หนีเลยครับอย่างนี้ สู้ไปก็ตายครับรอเพื่อนดีกว่า มีเคสไฟอยู่ สวยมากก็แทกพื้นหนึ่งที เอาเพื่อนไม่มาเหรอ อ๋อเมอร์ซี่ยังไม่มา ชุบได้ไหม ชุบครับ สุดเหมือนกันอะแต่น่าจะตาย อันนี้ไม่น่ายากเท่าไหร่ Reload ก่อน reload กัน มายิงได้อยู่ได้อยู่เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆโอเค ก็ยิงกันอยู่อย่างเงี้ยแหละมา reload ก่อน reload ก่อน เขาจะขึ้นไหนเนี่ย <laughs> ยังนะยังไม่ขึ้นนะผมรออยู่นะ โอ้โห กระแทกหนึ่งที โอ้ อ่ะดึงไว้ ที่ผมดึงไว้นั่นเนี่ย ดึงไว้ไม่ให้โดน แต่น่าทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้แล้วเพื่อนชุบได้ด้วย ไปแล้วครับโปปาโปปาโป โอ้ เอาใครออกจากเกม โอเค เพื่อนนิวเพื่อนนิวเพื่อนนิว ยู ulti เขาหมายถึงผมใช่ไหม ผมว่า ulti นายเก็บไว้นานเกินไปเหรอ ได้เลยครับเพื่อน เออ พอไวเซอร์ใส่เลยครับ มาดิกดค้างไป ตายแหละพี่ชายโอเค หมดแล้วเหรอ มาเพื่อนฮิวเพื่อนฮิว โอเค เดือดเดือดเหมือน แพทที่แล้วไม่ได้เดินใส่เดินใส่ไม่ได้แล้วตายง่ายขึ้นนะ มา กูอยู่กับตายน่ะ ยิงมาดิ ยิงไปเรื่อยๆเข้าเพโลแล้ว โดน น่าจะไม่รอด เมื่อกี้ไม่มีใครเข้าพอยต์ใช่ไหม ผมด้วยแหละผมก็ไปตามเมื่อสักไกลเลยเมื่อกี้ ไป ต้อง save ฮะต้อง save ขึ้นเยอะเลยเดินมั่วๆไม่ได้แล้ว แต่ผมก็โอเคนะมันก็ควรจะเป็นประมาณนี้แหละปกติตัวเนี้ย แทงหนึ่งที อุ้ย โอ้โหโคตรเศร้า บึ้มแต่สวยมากครับ ไปไหน เกนจิคุง โอเคโอ้ยมีถ้าเคสไฟน่าจะโดนหมดทั้งทีมนะเมื่อกี้ ยิงไปฮะนั่นแหละ เราตัวอย่างใหญ่ <laughs> โอเค ซัฟเฟอร์ว่ะ กระแทกหนึ่งที โอ้ ยิงวัดขอคืน โอ้โหคือผมดันแท้งอย่างเดียวเนี่ย เพื่อนชุบว่ะ เพื่อนไม่ทันละ เอา แล้ว เมื่อกี้ตอนที่เขา ultimate ไม่ ultimate ชุบสู้อ๋อเยี่ยม พี่ชาย โอเค แท่งดี มาโซกับตายน่ะ อะไรวะเพื่อนฮะ โอเค แต่พอไวเซอร์ตรงนี้เหรอ อ่ะ โอเค โอเคเรียบร้อยครับ เย้ นี่แน่ นี่แน่ดึงไว้โอเค GG ครับก็โอเค ก็เล่น ตึงๆอ่ะก็ตึงขึ้น ไม่ได้แบบ เดินใส่เดินใส่เดินใส่แบบไม่สนใจใครทำไม่ได้ละ ก็ผมว่าโอเคนะการปรับครั้งนี้ เพราะอย่างที่ผมบอกครับเขาไม่ได้ปรับเรื่อง damage เลยนะครับก็คือ damage เท่าเดิมคือถ้าคุณยิงแม่นยิงโหด skill ดีคุณก็ยังฆ่าได้เหมือนเดิมแค่ว่า อัตราการเอาตัวรอดเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแล้วประมาณนั้นครับสำหรับมาวก้าครับแล้วส่วนตัวคิดว่าปรับมาแบบนี้ดีแล้วครับถือว่าโอเคขึ้นนะครับเล่นแล้วต้อง safe ขึ้นเล่นแล้วต้องดูอยู่กับทีมมากขึ้นไม่ใช่วิ่งใส่วิ่งใส่ยังไงก็ไม่ตาย ไม่มีแล้วแน่นอนสำหรับมาวก้าใน patch นี้ครับถือว่าโอเคผมชอบนะประมาณนี้แล้วกันครับมีใครลองเล่นกันแล้วนะครับก็ลองคอมเมนต์คุยกันว่า มาวก้าใน patch นี้ กากลงเยอะไหมแต่ตัวส่วนตัวคิดว่าปรับมาแบบนี้โอเคแล้วนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจ gongza ด้วยครับผมสำหรับวันนี้เอาไว้เห็นครับ สวัสดีครับ